นี้ ภาพที่ออกมาระหว่างความขัดแย้งหลายภาพไม่ใช่ภาพจริงก็ให้ผู้ชมพิจารณาข่าวปลอมมีทั้งสองฝ่ายเขมรอาจจะมีเยอะกว่าแต่ว่าไทยก็มีเช่นกันอันนี้พูดตามจริงเขมรสร้างข่าวหวังผลทางการเมืองโน้มน้าวนานาชาติให้ไทยถูกมองว่าเป็นคนเริ่มก่อนเป็นคนละเมิดกติกาเพื่อดึงไทยเข้าสู่กระบวนการพิจารณาส่วนคนไทยไปเน้นสร้างข่าวที่ดูไม่เป็นประโยชน์ในชั้นศาลมากนักเช่นเรื่องความสัมพันธ์ฮุนเซนบ้างมาลีบ้างหรือว่าต้องการเอาฮาต้องการเป็นเรื่องขบขันกุเรื่องสายลับมันก็ตลกดีแต่ว่ามันไม่มีความน่าเชื่อถือและทำให้คนที่พยายามอธิบายให้ต่างชาติเข้าใจความจริงหรือว่า Truth from Thailand ยากในการอธิบายถูกมองว่าพอกันกับฝ่ายกัมพูชาเพราะมีเรื่องแบบนี้เข้ามาสหรัฐจะจัดกลุ่มไทยกับเขมรอยู่ในโหลเดียวกันมันก็ไม่แปลกคนไทยบางกลุ่มทำลายความน่าเชื่อถือของตัวเองแม้แต่คนไทยเองฟังข่าวไทยก็ยังต้องคิดแล้วจะไป